เรื่องอธิมุตตะสามเณรต่อมาเมื่อสังกิจจาสามเณรอายุครบยี่สิบได้อุปสมบทแล้วเมื่อพรรษาครบสิบเป็นพระเถระทางวินัยได้รับสามเณรไว้รูปหนึ่งเป็นหลานของท่านชื่ออธิมุตตะสามเณรเมื่อสามเณรอายุครบยี่สิบปีพอจะอุปสมบทได้แล้วพระสังกิจจะต้องการจะอุปสมบทให้แต่ยังสงสัยอยู่ว่า อายุครบยี่สิบปีบริบูรณ์ในวันใดเดือนใดแน่จึงให้สามเณรไปถามญาติโยมทางบ้านอธิมุตกะสามเณรออกเดินทางไปหายโยมารดาถูกพวกโจนจับในระหว่างทางต้องการฆ่าเพื่อทำพรีกรรมสามเณรแสดงธรรมจนเกิดความเลื่อมสายปล่อยไปแต่ขอร้องว่าอย่าได้บอกใครว่าพวกเขาอยู่ถิ่นแถวนั้นสามเณรรับปากแล้วออกเดินทางต่อไป พบมารดาบิดาเดินสวนทางมาก็ไม่ยอมบอกมารดาบิดาท่านทั้งสองจึงถูกพวกโจรจับคร่ำครวญว่าสามเณรอธิมุตตะคงเป็นพวกเดียวกับโจรจึงไม่ยอมบอกอันตรายในขนทางนี้พวกโจรทราบความทั้งวงแล้วเห็นสามเณรเป็นผู้ตั้งอยู่ในสัจจะอย่างหนักแน่นเปิดความเลื่อมใสเพิ่มพูนขึ้นอีกจึงขอบรรพชากับสามเณรนั้นสามเณรพาอดีตโจรมาหาพระสังกิจจะ และเฝ้าพระาศาสดาโดยลําดับพระาศาสดาทรงทราบเรื่องทั้งปวงแล้วตรัสพระภาสิทธว่าผู้ใดทุศีลมีใจไม่มั่นคงคือไม่มีสมาธิแม้มีชีวิตอยู่ถึงร้อยปีความเป็นอยู่ของเขานั้นไม่ประเสริฐเลยส่วนความเป็นอยู่ของท่านผู้มีศีลมีชานแม้เพียงวันเดียวก็ประเสริฐกว่าทํานองเดียวกับที่ตรัสกับสามเณรห้าร้อยของพระสังกิจจานั่นแหล ความเป็นอยู่ของผู้ไร้ปัญญาพระพุทธภาสิตยโยจะวสสะตังชีเวรูป,ปัญโยอาสมาฮิโตเอกาหั่งชีวิตังแยโยปัญญวันตัสสะชายิโนแปลกว่ามว่าผู้ใดไร้ปัญญาใจไม่มั่นคงพึงมีชีวิตอยู่ถึงร้อยปีก็ไม่ประเสริฐส่วนผู้มีปัญญามีชาญแม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวก็ประเสริฐกว่า อธิบายความปัญญาในพระพุทธศาสนานั้นท่านกล่าวไว้หลายในตามตัวอักษรแปลว่ารู้ทั่วถึงหรือความรอบรู้ตรงกับภาษาอังกฤษว่า Wisdom หรือ Intellect ไม่ใช่ Knowledge คำหลังหมาถึงความรู้จากการเรียนรู้ซึ่งตรงกับคำว,าว่าวิชาหรือวิทยาในภาษาไทยปัญญาที่มีความหมายเหมือนวิชาหรือวิทยาก็มี เช่นโยคปัญญาอันเกิดจากการประกอบกระทําเช่นการศึกษาเล่าเรียนการฝึกฝนอบรมคําว่าปัญญาชนซึ่งใช้ภาษาอังกฤษว่า intellect ชนนั้นหมายถึงบุคคลผู้มีการศึกษาดีมีความคิดดีมีความรับผิดชอบในตนและสังคมมีเหตุผลในการกระทําต่างๆคือไม่ทําอะไรตามอารมณ์อันขาดกับเหตุผล ผู้ไร้ปัญญาที่ตรัสในพระพถานี้น่าจะหมายถึงบุคคลผู้ซึ่งมีลักษณะตรงกันข้ามกับปัญญาชนที่กล่าวแล้วกล่าวคือเป็นผู้มีความคิดต่ำไม่มีเหตุผลในการทำการพูดไม่มีความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนไม่มีความสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมทำอะไรตามอารมณ์หรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นพระสัตว์ดิรฉานขาดการควบคุมตนเองบุคคลผู้ไร้ปัญญาเช่นนี้ แม้มีชีวิตอยู่ยาวนานก็ไม่มีประโยชน์ไม่ประเสริฐสู้ผู้มีปัญญามีชีวิตอยู่วันเดียวไม่ได้การกระทำของผู้มีปัญญาแม้เพียงครู่เดียวก็ให้เกิดผลดีอันยั่งยืนแก่คนมากไม่ต้องกล่าวถึงการทําทั้งวันโดยย่อปัญญาท่านแบ่งเป็นสองคือปัญญาอย่างโลกโลกเรียกว่าโลกิยะปัญญาอย่างหนึ่งปัญญาในทางธรรมเพื่อความหลุดพ้นจากอารมณ์ของโลกเรียกโลกุตระปัญญาอย่างหนึ่ง เหตุเกิดของปัญญานั้นท่านกล่าวไว้สามประการคือเกิดจากการศึกษาเล่าเรียนสุตตมยปัญญาหนึ่งเกิดจากการคิดจินตามยปัญญาหนึ่งเกิดจากการอบรมฝึกฝนภาวนามยปัญญาหนึ่งปัญญาอีกประการหนึ่งท่านเรียกว่าสชาติกะปัญญาคือปัญญาที่ติดมาแต่กำเนิดได้แก่ความเฉลียวฉลาดที่ตรงกับภา,าคภาษาอังกฤษว่า intelligence คือการเรียนรู้อะไรได้เร็วเข้าใจอะไรได้ง่ายหรือว i s d o มมีสมรรถภาพสูงในการเรียนรู้สามารถขยายการเรียนรู้ของตนไปได้กว้างไกลกว่าที่ได้ยินได้ฟังในปัญญาสองอย่างคือปัญญาทางโลกและปัญญาทางธรรมนั้นพระพุทธเจ้าทรงยกย่องปัญญาธรรมว่าประเสริฐช่วยให้พ้นทุก์ในการเวียนว่ายตายเกิดและยังสามารถช่วยคนอื่นได้อีกมากข้อความอื่นๆที่จะพึงอธิบายได้กล่าวไว้แล้วในเรื่องที่เก่าว เรื่องนี้พระศาสดาทรงสแสดงเมื่อประทับอยู่ที่เชตวนารามทรงปรารพ,พระขานุโอลทัญญะเถระมีเรื่องย่อดังนี้พระเถระเรียนกรรมฐานในสำนักพระศาสดาสแล้วเข้าไปทําความเพียรในป่าจนได้มรุอรหัตผลแล้วกลับมาด้วยต้องการทูลให้พระศาสดาทรงทราบท่าน,เ,นเหนื่อยมากในการเดินทางจึงแวะลงพักแห่งหนึ่งนั่งเขาชานอยู่ ครั้งนั้นพวกโจรหลายคนปล้นบ้านแห่งหนึ่งได้รัพ์แล้วห่อสิ่งของต่างๆตามกำลังของตนนำไปเมื่อเหน็ดเหนื่อยต้องการพักเข้าไปนั่งพักที่พระเถระนั่งเข่าชานอยู่เห็นพระเถระแล้วแต่เข้าใจว่าเป็นตอไม้จึงวางห่อสิ่งของลงบนศรีรษะของท่านโจรคนอื่นๆก็วางสิ่งของลงพิงพระเถระเหมือนกันโจรมากคนของจึงท่วมตัวพระเถระโจรเหล่านั้นนอนหลับไป ร่งขึ้นเวลารุ่งอรุณควาหอกของตนได้เห็นพระเถระแล้วทำท่าจะวิ่งหนีเพราะนึกว่าท่านเป็นอมนุษย์พระเถระกล่าวว่าอย่ากลัวเลยอุบาสกอาตมาเป็นบรรพชิตหาใช่อกมนุษย์ไม่โจรทั้งหมดหมอบลงแทบเท้าพระเถระขอให้ท่านอดโทษให้เพราะไม่ได้มีเจตนาเข้าใจว่าเป็นตอไม้จึงกระทำเช่นนั้นโจรทั้งหมดขอบวชในสนกของท่าน เพราะความเลื่อมใสในอนุภาพบวชแล้วพระเถระพาไปเฝ้าพระศาสดาภิกษุเหล่านั้นทูลพระศาสดาว่ายังไม่เคยเห็นใครมีอนุภาพเช่นนี้เลยพระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายความเป็นอยู่แม้เพียงวันเดียวของพวกเธอผู้ดำรงอยู่ในปัญญาสัมปทาเช่นนี้ประเสริฐกว่ามีชีวิตอยู่ตั้งร้อยปีของผู้ไร้ปัญญาพระศาสดาทรงสืบพระธรรมเทศนาต่อไปว่า โยจะวัสสะสตังยีเวเป็นอาทิมีนัยะดังพรณนามาแล้วแต่ต้น